ขออนุโมทนาในพวกเราทุกท่านที่ สร้างบารมีทำบุญทำ กุศล เพราะการเสียสละนี้ ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญ ที่เราจะพัฒนาจิต ของเรานั้นไป สู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้น ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การปฏิบัติบูชา พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ พระเมื่อตอนที่พระองค์นั้นจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เราเทวดาทั้งหลายก็ นะโปรยดอกไม้ทิพย์ จำนวนมากมาย ทีเดียว แต่พระองค์ก็ตรัสว่าสิ่งนี้นะพระองค์นั้นไม่ได้ยินดี พระองค์ยินดีให้พุทธบริษัททั้งหลายเนี่ย ปฏิบัติภาวนา เป็นการบูชาพระองค์ การบูชาด้วยดอกไม้ ก็ดีธูปเทียนของหอมการกราบไหว้ อันนั้นก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกัน แต่ยิ่งขึ้นไปนั้นก็ คือการปฏิบัติ ภาวนา เช่นการให้ทานหรือสมาทานศีล สมมติเรานั่งกันอยู่นี้สงบกายสงบ วาจา และพยายามที่จะฝึกการสงบใจ อันนี้ ก็เป็นการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเป็นมงคลของชีวิต เพราะพระองค์ที่เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการมาแม้ชีวิตเลือดเนื้อของท่าน ก็ประสงค์ให้พวกเรานั้นปฏิบัติเพื่อเกิดประโยชน์ แก่พวกเราเอง แก่เพื่อใจของเราจะได้มีความสงบ นะร่มเย็นขึ้นมานั่นเอง พระพุทธโอวาทเป็นปัจฉิมโอวาทนั้นจึงสอนให้พวกเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนี้คือรวมทั้งหมดทำ แปดหมื่นสี่พัน การเทศนาของพระองค์ นะ แปดหมื่นสี่พัน ครั้งนั่นหรือ แปดสี่หมื่น แปดหมื่นสี่พัน การนั้นน่ะ รวมแล้วก็ใจความว่าก็คือตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนี้ เราจะเห็นว่าคนในโลก ที่ยังไม่ได้ฝึกอบรมจิต ภาวนานั้น นะเมื่อเกิดมีโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมานั้นก็อาจจะมี จิตใจที่วุ่นวายมากทีเดียวมันมีศาสตราจารย์คนหนึ่ง ที่ประเทศเกาหลีนั่นน่ะ เมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาแล้วเขาก็ต้อง นะมีความว้าวุ่นใจมากเพราะยังไม่ได้มาฝึกเรื่องของจิตเลย แต่พุทธบริษัทนี่ ชาวพุทธของเราที่ เข้าถึงในการภาวนานี้ก็ย่อมที่จะ มีปัญญารักษาใจได้มากกว่าคนอื่น แต่แม้ว่าเป็นชาวพุทธส่วนใหญ่ก็รู้จักการทำบุญให้ทานนี้จำนวนมาก รักษาศีลบ้างเป็นบางครั้ง แต่การจะฝึกจิตภาวนา ให้สงบ จึงว่านั่งกรรมฐาน กรรมฐานก็คือการงานฐานะที่ตั้งของการงานของใจ เมื่อเราออกกำลังกายก็มีการเคลื่อนไหว ร่างกายก็จะแข็งแรง ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายได้ แต่ใจนี้เราก็ต้องมาฝึกให้ มีความสงบเป็นสมาธิ คำว่าสมาธิคือจิตใจที่ตั้งมั่น ที่เรารู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก จิตใจของเรานี้ตั้งมั่น เมื่อจิตใจของเราตั้งมั่นมากๆเข้า ความคิดมันน้อยลง นะ ปีติความอิ่มใจจะเกิดขึ้น เรานั่งไปแล้วในบางครั้งก็เห็นว่ากายก็จะเบา จิตก็จะเบา หรือมีน้ำตาไหลก็ได้ กายมันโยกโคงได้ ที่ท่านเรียกว่าปิติ ซึ่งมีด้วยกันห้าประการ เราก็อย่าไปสงสัยเมื่อปิตินี้เกิดขึ้นมา ให้รู้ว่าอันนี้เป็นอาการอย่างหนึ่งของความสงบของใจนั่นเอง เป็นพลังงานที่เราเอารวมก็เกิดมาแล้วที่ใจแล้วก็เกิดความรู้สึก อิ่มใจหรือว่าปิติ ปิติถ้ามันเกิดขึ้นมามากๆแล้ว มันก็จะมีความสุขใจเกิดขึ้นมา บางครั้งเรานั่งอยู่ อาจจะเหมือนกับตัวเราเป็นก้อนหินก็ได้นะ มันหนักมากเลยทีเดียว เมื่อเราลืมตาขึ้นมาก็ยังร่างกายนี้ก็เหมือนเดิม หรือปิติเกิดขึ้นมา ตัวของเรามันสูงขึ้นไปจะทะลุ ศาลาก็ได้ แต่เมื่อเราลืมตามาก็มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น นะ มันเป็นอาการของจิตที่เกิดขึ้นก็เรียกว่า เป็นสมาธิ เมื่อ จิตของเรานี้ทำสมาธิอยู่อย่างนี้ ก็จะมีกำลัง ท่านเรียกว่า พลังของสมาธิ พลังของสมาธินี้มันก็เป็นสัมมาทิฏฐิด้วย เป็นองค์อันหนึ่งอยู่ใน มรรคมีองค์แปด หรือวันนี้เราได้ฟังการสวดมนต์หรือเราสวดไปด้วยในบทโพชฌังคปริตรนะก็จะมีเรื่องของสมาธิ สมาธิที่เป็นองค์ที่จะตรัสรู้นั่นนะก็จะเป็นสมาธิที่ตั้งมั่น มองเห็นหรือพิจารณาเห็นในความเปลี่ยนแปลงของสังขารของร่างกาย หรือความคิดนึกที่ปรุงแต่งออกมาจากใจนั่น นี่เรียกว่าสังขาร จะเป็นบุญก็ตามเป็นบาปก็ตาม หรือเป็นกลางๆก็ตาม ก็เรียกว่าสังขารทั้งนั้น สังขารนี้ เมื่อจิตของเรามีสมาธิก็จะพิจารณา สิ่งเหล่านี้ให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือสภาวะเขาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วแต่ให้เกิดความรู้ขึ้นมา สมาธิก็จะพัฒนาสู่ปัญญา แต่เมื่อเรามีทานนะก็พัฒนามาสู่ความมีศีล เมื่อเรามีศีลแล้วอานิสงส์ของศีลนั้นเกิดความสงบเกิดความร่มเย็น ก็คือเกิดสมาธิขึ้นมา สมาธิที่ได้อบรมดีแล้วก็จะเกิดปัญญา ปัญญาที่อบรมจิตดีแล้วนั่น นะก็เรียกว่าเป็นวิชาจิตของเรานั้นก็จะวิมุตติหลุดพ้นขึ้นมาได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นสมมุตินั่นเอง คือสิ่งทั้งหลายนี่เป็นสมมุติอยู่แล้วแต่ว่าใจยึดเอาสิ่งที่สมมุตินี้ ว่าเป็นตัวเราหรือว่าเป็นของของเรา เมื่อยึดว่าเป็นตัวเราหรือของของเรามันก็เป็นเหตุที่ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นมาได้ ถ้าพระพุทธเจ้าก็ให้เราปฏิบัติบูชาเพื่อให้เรานั้นเข้าไปสู่ในความเป็นพุทธะหรือปัญญาเกิดขึ้นเกิดวิมุตติเกิดขึ้นมา ซึ่งทุกท่านนี้ถ้าเราฝึกอบรมหมั่นภาวนากันมากๆเราก็จะเข้าถึงในวิมุตติหลุดพ้นได้ในบางครั้งสักขณะหนึ่งก็ตามก็ยังดีมากที่สุดในชีวิต นี้ก็ว่าคนที่เกิดขึ้นมาหนึ่งร้อยปีแต่ว่ายังไม่เคยได้สัมผัส กับความรู้สึกที่มันว่างจากตัวตนแม้สักครั้งเดียวเลย เมื่อเราได้สัมผัสสักครั้งหนึ่งนี้แม้ว่ามีอายุอยู่นั้นไม่มากก็คุ้มค่าแก่ชีวิตของเราแล้ว เพราะฉะนั้นการปฏิบัติในขั้นของสมาธินี้จึงเป็นสิ่งที่พวกเราต้องพยายามฝึกฝนอบรม ถ้าเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกพุทโธนี่มันยังไม่สงบนิ่งดีก็ให้เราสวดมนต์มากๆสวดมนต์แล้วก็มีสติในการสวดมนต์จะรู้ความหมายของการสวดมนต์ก็ได้ หรือไม่รู้ก็ให้มีสติจดจ่ออยู่กับการสวดมนต์นั้น ถ้ามีเวลาแล้วก็พยายามทำมากๆใน ระหว่างวัน จะช่วยเสริมในการที่เราเวลาเรามานั่ง นะฝึกจิตให้เป็นสมาธินี้ได้ดีขึ้นอีก จิตที่เป็นสมาธิในการนั่งก็จะส่งเสริมในการยืนเดิน นะแล้วก็นอนสมาธิก็จะเกิดขึ้นมาได้ก็จะหมุนไปอย่างนี้จนในที่สุดแล้วสมาธิจะเริ่มทรงตัวขึ้นมาได้ที่ท่านเรียกว่าเป็นสมาธิเล็กน้อยหรือว่าคณิกะสมาธิ สมาธิเล็กน้อย สมาธิเล็กน้อยนี้ให้เราฝึกให้มันเกิดขึ้นบ่อยๆในใจ เช่นเราคิดถึงความดีพวกเรามาใส่บาตรก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆ ต้องเตรียมตัวหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการต้องมีทรัพย์ ด้วยต้องมีเวลานะยานพาหนะที่จะมา อันนี้สิ่งสิ่งสำคัญก็คือก็มีศรัทธาที่นำมานั่นเอง เมื่อถึงพร้อมแล้วเราได้สร้างความดี อันนี้ก็เรียกว่าไม่ใช่ง่ายเลย แต่ที่ยิ่งยากขึ้นไปนั้นนะก็คือเรื่องของศีล การสำรวมกายวาจาของเรานั้นให้อยู่ในศีลในขอบเขต เมื่อเราทำได้พยายามฝึกสมาธิของเรานี้ให้มันตั้งมั่นได้ดี ให้คิดถึงความดีบ่อยๆ เมื่อเรามาทำบุญเราคิดถึงบุญบ่อยๆ การคิดถึงบุญบ่อยๆนี้เป็นการระลึกซึ่งความดีในการเสียสละ เมื่อเราระลึกถึงความดีในการเสียสละจิตเราก็มีความปลอดโปร่งโล่งใจหรือว่าสงบ เป็นสมาธิมีความตั้งมั่นเกิดขึ้นมา อันนี้พระศาสดาก็สอนให้เรานี่ก็พยายามฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ ทำให้ชำนาญ ทำให้เกิดความคล่องแคล่วขึ้นมา เมื่อเราระลึกถึงการใส่บาตรเราก็มีความสุขใจ เราจะมีเวลาก็วันเสาร์ครั้งหนึ่ง วันอาทิตย์ครั้งหนึ่งที่จะมาวัด แต่ในระหว่างทุกๆวันทุกๆเวลาเราระลึกได้เสมอ เมื่อเราระลึกได้อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นกรรมฐาน กรรมฐานที่เรียกว่าสร้างจิตของเรานั้นให้เกิดความสมดุล ให้จิตของเราเกิดความสงบตั้งมั่นนั่นเอง ความสงบตั้งมั่นเป็นสมาธินี้มันจะพัฒนาสู่ปัญญาวิปัสสนาได้ เราอย่าไปสงสัยว่าวิปัสสนาจะเกิดขึ้นตอนไหน ถ้าจิตสงบแล้ว เราก็มาคิดพิจารณาถึงสภาวะสิ่งแวดล้อมทั่วๆไปจะเป็นต้นไม้ภูเขา ท้องฟ้าเมฆหมอกที่มันพัดเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอนั่นเอง ร่างกายของเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรากำหนดรู้สมาธิเกิดลมหายใจเข้าออกปรากฏชัด เห็นลมหายใจเกิดขึ้นมาหายใจเข้าตั้งอยู่หายใจออกนิดหนึ่งก็ดับไป อันนี้ก็เรียกว่าเป็นวิปัสสนาแล้ว ซึ่งเป็นย่อๆไม่ใช่มากมายอะไรอยู่ที่ร่างกายของเรานี้ เราก็จะเจริญได้ทั้งสมถะ เจริญได้ทั้งวิปัสสนา ขอให้เรามีความตั้งมั่นหรือมั่นใจว่าแนวทางเดินที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเอาไว้ แม้ก่อนที่พระองค์นั้นจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็ยังสอนท่านสุภัททปริพาชก ให้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดคือศีลสมาธิและก็ปัญญา เพราะฉะนั้นเมื่อเราฝึกอย่างนี้ จนสมาธิของเรามีพลังมีความตั้งมั่น สติของเราได้ต่อเนื่องพัฒนาปัญญาเกิดขึ้นมา ปิติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจ เมื่อปิติเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจแล้วเนี่ยกำลังศรัทธาเราจะมี ไม่ต้องบังคับ ในเบื้องต้นอาจจะต้องมาบังคับ ให้เรานั่งสมาธิ ให้เราฝึกสติ ให้เราสวดมนต์ นี่ต้องบังคับซะก่อน แต่เมื่อจิตเริ่มมีความสงบ มีความอิ่มใจปิติใจ เขาก็จะสอนเราเองว่าเวลานี้ให้เรานั้นน่ะสวดมนต์นะ เวลานี้ให้เรานั่งสมาธิ เวลานี้ให้เราพยายามสวดมนต์มากๆในระหว่างวัน จิตเขาก็จะบอกเราเอง อันนี้เรียกว่า ปัญญานั้นเกิดขึ้นแล้ว เมื่อทำอย่างต่อเนื่องได้ดีได้อย่างดีแล้วขณิกะสมาธิจะพัฒนาไปเป็นอุปจารสมาธิสมาธิที่ใกล้ความตั้งมั่นเป็นหนึ่งที่ท่านเรียกว่า เอกคตารมสมาธิที่รวมกันเข้ามาเป็นหนึ่ง วิตกวิจารปิติสุขเอกตาอันนี้ก็เป็นภาษาบาลีให้รวมให้รู้จักว่าเหมือนกับลูกตุ้มนาฬิกาที่มันไม่ แกว่งไปด้านซ้ายด้านขวามันจะอยู่นิ่งๆ จิตของเรานิ่งๆแม้ว่าจะได้ยินเสียงอยู่ ก็ตามแต่ว่าจิตก็ไม่วิ่งไปตามเสียงนั้นอันนี้สมาธิเกิดขึ้นมาแล้ว สมาธิตรงนี้นะยังที่เราจะรู้ธรรมเห็นธรรมไม่ได้เมื่อสมาธิมันถอยลงมา เราได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วพิจารณาก็อาจจะรู้ธรรมเห็นธรรมรู้จักสิ่งที่เป็นสมมติวิมุตติ ว่าสิ่งทั้งหลายในโลกจะเป็นวัตถุสิ่งของก็ตามอันนั้นนะมันก็เป็นสมมติที่เรียกชื่อตั้งชื่อกันมาคนก็ดีสัตว์ก็ดีนะก็เป็นการสมมติทั้งนั้นจิตเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วก็จะเห็นเป็นวิมุตติเกิดเป็นความว่างไปหมดเลยว่าสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นเป็นความว่างแม้เห็นเพียงระยะชั่ว แป๊บเดียวก็ตามจิตก็จะมีความปิติอิ่มใจมีศรัทธาตั้งมั่นมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมจิตของเราไป อย่างที่พวกเราเนี่ยเห็นประโยชน์ของการทำบุญเห็นประโยชน์ของการเสียสละ เราก็มีการเสียสละอยู่ในเต็มหัวใจของพวกเราของชาวพุทธอยู่เสมอ หรือพวกเราทุกท่านนี่แหละก็มาทำบุญกันอยู่เป็นประจำก็ว่า เห็นประโยชน์ของการเสียสละเห็นประโยชน์ของการที่พวกเรามาฝึกอบรมซึ่งสมาธิ ปฏิบัติจิตของเรานั้นเพื่อให้เข้าใจในธรรมะอย่างลึกซึ้งตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือการปฏิบัติบูชาอย่างสูงสุด คือการฝึกจิตของเรานั่นเองเมื่อจิตของเรามีกำลังมีพละกำลังอย่างนี้ก็เป็นองค์อยู่ในโพชฌงค์ทั้งเจ็ดที่ได้สวด เราก็จะพิจารณาแม้ว่า เราปฏิบัติเป็นฆราวาสก็ตามสามารถรู้ได้เห็นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้พวกเรานี้ฝึกอบรมจิตของเราอย่างนี้ให้สม่ำเสมอให้ระลึกถึงผลความความดีในการทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำของเราพยายามสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอและว่างเวลาไหนก็สวดเวลานั้น ฝึกให้มากสติต่อเนื่องเมื่อไหร่แล้วเราจะได้เข้าใจในธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในท้ายโอกาสนี้ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าองค์บรมโพธิสัตว์เจ้า ทุกๆพระองค์นั้นจงปกปักรักษาพวกเรานั้นจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ตั้งมั่นในทานศีลภาวนา มีปัญญารู้ธรรมเห็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกกันทุกๆท่านเทอญ